คุณคือแรงบันดาลใจ จินวง BTS กลายเป็นแรงบันดาลใจให้ประติมากรเกาหลีใต้ที่มีชื่อเสียง สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่วง Style News ของเราจะมาพูดถึงหนุ่มคิมซอกจินหนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ กับเรื่องนี้ค่ะ ถ้าทุกคนนึกถึงคิมซอกจิน ทุกคนนึกถึงอะไรเป็นอันดับแรกคะ นอกเหนือจากความสามารถทางด้านดนตรีที่ครบองค์ประกอบ ความเฉียวฉลาดขาวไหวพริบดี และอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการมีหน้าตาที่หล่อเหลา หน้าคม จมูกโด่ง ปากอวบอิ่มนะคะ มีไหล่ที่กว้าง สูงยาวเขาดี และถ้าจะให้พูดถึงความหล่อเหลาของซอกจินแล้วนะคะ ไม่มีใครกล้าปฏิเสธในเรื่องนี้ได้ ที่จินนะคะ จะคอยพูดเสมอว่าตนนั้น worldwide handsome อย่างไรก็ตามค่ะ ในหนังสือหลายฉบับนะคะ ก็มีผลการสรุปใบหน้าที่หล่อเหลาที่สุดนะคะ จินก็เคยผ่านมาแล้วล่าสุดค่ะทางประติมากรเกาหลีใต้นะคะที่มีชื่อว่า One Touch ได้โพสต์คลิปวิดีโอนะคะได้สร้างรูปปั้นของจิน BTS เขาบอกเลยว่าใบหน้าของจินนั้นเป็นแรงบันดาลใจให้เขามานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงต้องการนำมาทั้งหมดนะคะเพื่อมาใส่ไว้ในประติมากรรม One Touch นะคะทุ่มเทเป็นอย่างมากในการก้าวข้ามความงามของจิน ศิลปินบอกว่าการวาดรูปของจินนั้นยากมาก เพราะลักษณะของเขานั้นดูสมบูรณ์แบบประติมากรเนี่ยนะคะใช้เวลาในการปั้นคือ สิบเก้า ชั่วโมงด้วยกันค่ะในการสร้าง ในคลิปนี้นะคะก็จะได้เห็นว่าทำตั้งแต่กระบวนการแรกนะคะจนออกมาเป็นรูปปั้นของซอกจิน มีความเหมือนนะคะเก็บรายละเอียดทุกซอกทุกมุม ก่อนหน้านี้นะคะจินสมาชิกวง BTS ก็เคยดูเหมือนประติมากรรมในชีวิตจริงค่ะ ในปี สองพันสิบแปด นะคะจินได้รับเลือกให้เป็นใบหน้าอัตราส่วนทองคำในปี สองพันสิบเก้า ค่ะจิน BTS ได้รับเลือกให้เป็นใบหน้าที่มีประติมากรรมมากที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ใบหน้าของจินเป็นใบหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ซอกจินเป็นเทพเจ้าที่สวยงามที่สุดในโลกนะคะ ตามการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ศัลยแพทย์ตกแต่งชั้นนำของเกาหลีใต้หลายสำนักเลยนะคะ ได้เผยคุณสมบัติของจิน BTS เข้ากับใบหน้าที่ดีที่สุดในโลก World Most Perfect Face นะคะ ใบหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดในโลก และอัตราส่วนทองคำ โดยศัลยแพทย์พลาสติก K-pop Vision of the Year สองพันยี่สิบเอ็ด และอื่นๆอีกมากมายค่ะ และในเรื่องนี้ค่ะ โฟโต้การ์ดของจิน BTS ก็ขายหมดเร็วที่สุดในบรรดาสินค้าของ BTS เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาค่ะ BTS ได้เปิดตัวสินค้าใหม่อย่างเป็นทางการนะคะ ที่มีชื่อว่าดันมาจุน เพื่อฉลองวันหยุดประจำชาติของเกาหลีใต้ หลังจากที่โฟโต้การ์ดของจินนะคะ ขายหมดในไม่ถึง สี่สิบ นาทีค่ะ เขาเป็นสมาชิกคนแรกที่ขายหมดนะคะ เป็นการพิสูจน์ถึงความนิยมของเขา และได้รับฉายาว่า Sold Out King จินมากับลุคที่หล่อดูดีเนียบนะคะ อย่างไม่น่าเชื่อ ในตัวอย่างสินค้านี้นะคะ ชุดฮันบกสีชมพู ใบหน้าที่หล่อเหลานะคะ ดูสมบูรณ์แบบออร่าพุ่งกระจายค่ะ ลุคเย็นชานิดๆ ไม่น่าแปลกใจเลยนะคะว่า ผู้คนมากมายนั้นต้องการโฟโต้การ์ดใบนี้ที่ก่อนหน้านี้นะคะ จินได้รับการบันทึกไว้ในโตโกพีเดียโฟโต้การ์ดนะคะ พิเศษขายหมดใน สามสิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ คิมซอกจิน ราชาอะไรอย่างนี้ ทุกๆคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ